กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามอบรางวัล ดี บี ดี Influencer Award และ Privilege Card จำนวน ห้า รางวัล พร้อมรางวัลพิเศษจากแพลตฟอร์มพันธมิตรชั้นนำรวมมูลค่ากว่า หก ล้านบาท แก่ผู้ประกอบการออนไลน์รุ่นใหม่ไฟแรง ในกิจกรรมปั้นเจ้าของธุรกิจให้เป็น อินฟลูเอนเซอร์รุ่นที่ สอง ให้พร้อมก้าวสู่การเป็น ซี อี โอ Influencer รุ่นใหม่ของไทย ที่ใช้พลังของตัวตนและกลยุทธ์ดิจิทัล สร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจได้จริง ผ่านมหกรรม ไลฟ์มาราธอน หกสิบ วันที่สร้างยอดขายเฉียด ห้าร้อย ล้านบาท โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ได้ร่วมกันพิจารณาผู้ประกอบธุรกิจร้านค้าออนไลน์ ที่มีศักยภาพโดดเด่นที่สุด ห้า ราย ที่มียอดขายและยอดผู้ติดตามมากที่สุด พร้อมทั้งผ่านเกณฑ์การประเมิน สาม ด้าน คือการสร้างยอดขายและผู้ติดตามผ่านช่องทางออนไลน์ที่เพิ่มขึ้น มีโปรโมชั่นการตลาดออนไลน์ที่น่าสนใจ สร้างไวรัล มีการบริการลูกค้าที่น่าประทับใจ และได้รับการโหวตร้านค้ายอดนิยมจากลูกค้า พร้อมจัดพิธีมอบ ดี บี ดี Influencer Award พร้อมรางวัล Privilege Card จากพันธมิตรระดับแนวหน้าของประเทศ